คิดอยู่ตลอดว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าเขาแอบไปไหน คุยโทรศัพท์นานเหลือเกิน คุยใคร เอ๊ะทำไมเจอคนนั้นพูดดีจัง ทำไมอยู่กับฉันพูดไม่ดี เธอมีอะไรกับเขาหรือเปล่า เนี่ยแหละค่ะความระแวง ระแวงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ว่าเขาจะไปมีใคร เขาจะอยู่กับใคร เขาจะไปไหน เขาจะให้ความสำคัญกับใครมากกว่า ฉัน หากคุณเป็นคนที่มีความคิดขี้ระแวงอย่างนี้นะคะ กิ๊บอยากจะบอกค่ะ ห้ามตัวเองไม่ให้เป็นคนขี้ระแวง โคตรยาก แต่ให้คุณรักษาความระแวงนั้นไว้ค่ะ แล้วเปลี่ยนเป้าหมายของการระแวงค่ะ มาที่ระแวงตัวเองค่ะ ระแวงว่าตัวเองจะคิดแย่ๆอย่างนั้นเมื่อไหร่